วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เป็นตัวแทนของนาวากาศเอกพิเศษคัมภีรยานนท์นะคะ นาวากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรยานนท์ CEO บริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาเป็นเจ้าภาพร่วมกับ คุณพ่อพลอากาศเอกธีร์ศิลป์ คัมภีรยานนท์ ในการทอดกฐินที่วัดบุพพารามค่ะ
มาครั้งนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผม
รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เห็นพุทธศาสนิกชนทุกคนนะคะมาทำบุญในวันนี้ด้วยใจที่ปลื้มปิติยินดีในการเข้าร่วมพิธีค่ะ ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าจะมีการทอดกฐินในวันพรุ่งนี้ไปที่ไหนต่อครับ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้เราก็จะมีการทอดกฐินที่วัดชัยพระเกียรตินะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะค่ะก็เป็นการทำบุญ เป็นตัวแทนของนาวากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรนนท์ในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันค่ะ
อยากให้ฝาก ชักชวนชาวพุทธมาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้นะครับ
ค่ะก็จะขอเชิญชวนนะคะชาวพุทธพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะร่วมอนุโมทนาบุญในการทอดกฐินในวันนี้และในวันพรุ่งนี้นะคะค่ะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขออาราธนาบุญกุศลที่ทำในวันนี้นะคะให้แก่พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะค่ะก็ขอได้รับบุญโดยทั่วกันค่ะ
รัก สุดหัวใจ